สิบหก หุ้นปันผลเด็ดแถวสองของคุณประกิต สวัสดีครับผมเจนและที่คุณกำลังรับชมอยู่ก็คือรายการ Money Matter รายการที่จะทำให้ Money ของคุณไม่หมดและมานั่งร้องเฮ้อแน่นอน ครับ อี พี นี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบหก หุ้นปันผลเด็ดแถวสองของคุณประกิต คุณประกิตคือใคร ก็ลุงที่ชอบยืมนาฬิกาคนอื่นใส่ไง อันนั้นประ นั่นแหละ คุณประกิตผู้เขียนหนังสือใช้ชีวิตชิลๆด้วยเงินปันผล ได้คัดหุ้นปันผลเด็ด ยี่สิบสอง ตัว ซึ่งเราได้ทำคอนเทนต์ไปแล้วใน อี พี ที่ สี่สิบหก ใครที่ยังไม่เคยดูสามารถย้อนกลับไปดูกันได้ อี พี นี้จะเป็นเหมือนภาคต่อของ อี พี ที่แล้ว ซึ่งจะเป็นหุ้นปันผลเด็ดแถวสอง สิบหก หุ้น มีหุ้นอะไรบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง หุ้น เอ ไอ เอ็ม ไอ อาร์ ที Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เอ ไอ เอ็ม Industrial Growth ทำธุรกิจการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ สอง หุ้น เอ เอส พี บริษัท เอเชีย พลัส กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัดมหาชน ทำธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ สาม หุ้น บี ซี พี บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ทำธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค สี่ หุ้น ซี พี เอ็น ซี จี กองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Commercial Growth ทำธุรกิจการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ห้า หุ้น ซี พี เอ็น อาร์ อี ไอ ที ทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซี พี เอ็น Retail Growth ทำธุรกิจการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หก หุ้น บี ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล ทำธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เจ็ด หุ้น จี วี อาร์ อี ไอ ที Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture ทำธุรกิจการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ แปด หุ้น เค จี ไอ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ทำธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ เก้า หุ้น แอล เอช เค บริษัทโลหะกิจเมทัล จำกัด มหาชน ทำธุรกิจเหล็กและผลิตภัณฑ์โลหะ สิบ หุ้นโมเดิร์น บริษัทโมเดิร์นฟอร์มกรุ๊ป จำกัด มหาชน ทำธุรกิจของใช้ในครัวเรือนและสำนักงาน สิบเอ็ด หุ้น เอ็ม เอส ที บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ทำธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์ สิบสอง หุ้น พี ซี เอส จี เอช บริษัท พี ซี เอช แมชชีน กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัด มหาชน ทำธุรกิจยานยนต์ สิบสาม หุ้น พี ที บริษัทพรีเมียมเทคโนโลยี จำกัด มหาชน ทำธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สิบสี่ หุ้น พี ที ที บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ทำธุรกิจพลังงานและสาธารณูปโภค สิบห้า หุ้น เอส ซี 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 บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง จำกัด มหาชน ทำธุรกิจวัสดุก่อสร้าง สิบหก หุ้น เอส เอ็ม พี ซี บริษัทสหมิตรถังแก๊ส จำกัด มหาชน ทำธุรกิจผลิตถังแก๊สและถังทนความดัน นั่นคือหุ้นปันผลเด็ดแถวสองของคุณประกิต เพลงมา
คงได้เจอได้เจอกับเรื่องใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆที่พาเรทเข้า มาทักทายได้ไปเห็น
ครับเราก็ได้คัดหุ้นที่พาเหรดเข้ามาให้คุณแล้ว และนั่นก็คือเนื้อหาทั้งหมดใน อี พี นี้ แล้วคุณล่ะครับลงทุนในหุ้นหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยรวมถึงแนะนำติชมเราได้ และขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือใช้ชีวิตชิลๆด้วยเงินปันผล สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ